สวัสดีครับน้านาย family นะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับผม สวัสดี แม่แม่ เอฟ ซี ท่านผู้ชม นะฮะทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องของน้านายนะครับผมวันนี้ มาวัดอีกแล้วนะครับ มาเที่ยววัดอีกแล้วอ่าพอดีก็ ลูกชายก็ช่วย หลวงพี่นะครับเข็นรถกับข้าวนะฮะที่ญาติโยมได้ใส่ บาตรแล้วนะครับ กับข้าวที่ใส่บาตรก็จะเอามาใส่รถเข็นต่อนะครับมันจะมีเด็กน้อยสองตัวนี่แหละโอ้ยเล็กตัวไม่ได้ เด็กน้อยสองคนนะครับช่วย นะการ นะเข็นรถเข็นนะครับผม น้อง ไก่ น้องเจ้านายกับน้องเนตรนะเอาเลยลูกอ่ะ แบกได้ไหมเอาขึ้นข้างบนได้หรือเปล่า มาเอาใครอย่าแบกเอา ใครอย่าแบกอนุแบกปะ เฮ้ยวันนี้เก่งนะเนี่ย ไปะเนต เอาลงอ่างเลยลูก
อันนี้น้ำอุ่น
น้ำอุ่นด้วยนะอ่ะไป อันนี้อึ๊บข้าวเยอะไหมลูก อู้
ไม่เยอะไม่มี
อู้
ข้าวไม่มี
ว้า ข้าวไม่มีนะ อึ๊บอืม อู้ไป
ข้าวไม่มี
ถ้าไม่มีนะ นานาบังสกุลบ่
เอาไว้ไหน
สกุล
เอาไว้ไหน
เอาไว้ข้างบนลูกมีข้าวไหม อ่า นู่นไว้ข้างบนนู่น ครับผม ไว้ดีไว้ดีมีข้าวไหม โอ้ไม่มี
ไม่มี ไม่มีสักเม็ดหนึ่ง
อ่าไม่มีไว้นี่แหละ ไว้นี่แหละเออไม่มีเออไม่เป็นไร ไหว้พระยัง <laughs> เอาไหว้พระไหว้พระ <laughs> เอาไหว้พระก่อนเนตรไหว้พระยังลูก
ไว้ได้แล้ว
ไหว้แล้วนะ ไหว้สามครั้งก่อนนะไหว้สองครั้ง
ไว้จ๋า
โอเคไหว้ครบแล้วครับ
ไหน
นะบางสกุลบอล
กดนะแต่เส้น
ฮะ
แต่เส้น
แต่สิ้นพูดทางอะไรบ่ทาง ช่วงเช้าบังสกุลด้วยครับผม มี ญาติโยมมาบังสกุลพอดีเลย บังสกุล ช่วงเข้าพรรษาเลย นะไปดู ลูกศิษย์วัด ลูกศิษย์วัดลูกศิษย์วัด ชื่อเด็กชายวัด เด็กชายวัดกับ นาย อะไร นายชุมพล อันนี้กำลัง ปัดกวาดทำความสะอาดครับ ให้กับ นายเด็กชายวัด <laughs> เออมันยืดตัวและไว้เนาะ ยืดตัวไว้ขนาดเลยนี่ <laughs> อาวัด <laughs> ตาเหลือกอีกแล้วตาโตตาเหลือกเลยนี่ นี่พี่ชาย พ่อพรายชุมพลนะพรายชุมพล นี่ครับ สมาชิกวัดสองเชือกด้วยกันนะครับผม นี่ อืมยังมาเฮ็ดหยังเนาะนี่ มันมีหยังให้กินเลยนู่นหัวควัน <laughs> ดมดมดมงวง นี่ อ่ะ เดี๋ยวพอควานทำความสะอาดก่อน ไปเดี๋ยว เดี๋ยวจะพา ทุกท่านไป ขึ้น ชมมุมสูงนะฮะ ของ อ่า วัดแจ้งของเรานะครับผมวัดแจ้งสว่างนะวัดแจ้งสว่างบ้านตะกลางนะครับ ชื่อวัดแจ้งนะครับผม โอ้ว่าได้อะไร โอ้ เดี๋ยวไปขึ้น ขึ้นไปดูอันนั้นก่อน อันนู้นไม่ต้องขึ้นเนี่ยพ่อขึ้นคนเดียว มามามาเลย มารออยู่ข้างล่างมานี่มาเดินตามพ่อมาเนี่ยเดินมา เดินมาเดินมา เด็กน้อยสองตัว กลัวหมาทำไมไม่ต้องกลัว
ถ่ายคลิปวิดีโอ
นี่ใครคลิป
มันเคยเห่าหน
มันูเห่าก็มันไม่ได้กัดดิ
มันเกือบกัดหนู
อืม
ก็แค่จะไปหยอกมันเฉย
ไม่ได้หยอก มันวิ่งมาเลย
อืม
ห้องน้ำ
นี่เป็นโบสถ์หลังใหม่
ๆโบสถ์แล้วมันมีหน้าต่าง
นี่โบสถ์หลังใหม่ของหมู่บ้านช้างของเราของวัดแจ้งสว่างนะครับ สูงสองชั้น ชั้นแรกนะครับก็ สูงหกเมตรนะฮะนี่สูงมากนะชั้นแรกหกเมตรครับ ชั้นที่สองก็หกเมตรนะฮะโอ้ โอ้โถงมากนะครับผม
ตัว
เนี่ยเคยขึ้นกันบางบนไหม
เคยขึ้นสองครั้งแล้ว
นะ
สองไอ้ชั้นแรกแล้วก็ขึ้นแต่ขึ้นบนสุด
นะ นี่ครับชั้นแรกนะครับผม ชั้นแรก
ไม่บนไม่อันตรายหรอกก็แค่เสียว
เหรอ
ใช่
นี่ชั้นแรกนะครับผมเดินชั้นแรก ชั้นแรกก็สูงเท่ากุฏิเก่าแล้วนะครับผม
แต่ชั้นสองโคตรสูง
กุฏิเก่าก็หกเมตรนะหก หกเมตรเจ็ดแปดเมตรครับ กุฏิเก่าแปดเมตรนะฮะ
สูงกว่าโบสถ์
ก็ โบสถ์ก็ชั้นแรกก็จะประมาณ หกเมตรนะฮะเออขึ้นมาได้ยังไงนี่ นี่ไง
ปีนบนหนาว
โอ้
อะไรอ่ะมันจะดึงอะไรออกมา
อืม อนุจะไปใกล้ๆตัวนั้นเด้อ
ถ้าอยากขึ้นไปก็ต้องระวังด้วย
ได้ระวังด้วยนะมันไม่มีราวกั้น
เนี่ยเคยลงบ่อนี้อะบ่อนี้โคตรใหญ่เลย
ใครลง เนตรลง โอ้เขาปิดไว้ อนุไม่ต้องขึ้นเด้อมันสูง เดี๋ยวพ่อขึ้นเองนะ
โอ้ปลาดาเหรอ
อยู่ข้างล่างนี่แหละ พ่อก็ปิดประตูไว้ด้วยอ่ะ
ไม่รู้
เดี๋ยวจะพาทุกท่านขึ้น ข้างบนโบสถ์นะครับ ก็กำลังก่อสร้างอยู่นะฮะก่อสร้างเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้นับก้าวนะครับมันไม่นับ ไม่ได้นับขั้นบันไดนะครับผม โอ้โอ้ นี่ฮะ
ต้องระวังด้วยโอ้
นี่ โอ้นะครับ
เสียเลย
นี่ ไม่ต้องขึ้นมานะตกนะ ครับมุมสูงครับผม มุมสูงของ
เสียวเสียวเสียว
ทิวทัศน์ของหมู่บ้านช้างตะกลางของเราครับ สูงมากครับสูงมาก สูงมาก
ก็ตกลงไปคอขาด
อือดูครับ สูงมากๆครับ
แต่ที่นาโคตรสวย
อนุไกลไปไหนลูก อยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวหมากัดเด้อ เดี๋ยวนายเปิด ประตูก่อน เออเล่นอยู่นั่นแหละ โอ้โห
ดูแล้ว
เดี๋ยว
เสียมากเลย อยู่นั่นแหละ
ลงไปดีกว่า
ทีนี้ก็กำลัง อ่าปูอะไรเนาะเขาเรียกว่าเม็ดเม็ดก้อนหินเล็กๆอ่ะแล้วก็ ขัดให้เงานะครับ ข้างในก็จะมีพระประธาน ตอนนี้ก็ใส่หน้าต่างแล้วครับผม หน้าต่างหน้าต่างมาแล้ว หน้าต่างใส่เรียบร้อยแล้วครับผมนี่เห็นไหมครับหน้าต่างแกะสลักสวยงาม นะครับใส่ทุกบานแล้วนะครับผม หน้าต่างโบสถ์เราก็มาแล้วนะครับ เห็นไหมครับนี่ เป็นภาพมุมสูงนะครับ ของหมู่บ้านช้างนะครับ นะฮะมุมสูงของหมู่บ้านช้างนะครับผมนะฮะเราถ่ายจาก โบสถ์วัดแจ้งสว่าง บ้านตากลางของเรานะครับบรรยากาศ ทางทิศเหนือก็จะเป็นทุ่งนานะครับนี่ เป็นทุ่งนา อันกว้าง ไพศาล <laughs> นะกว้าง หลายหมื่นไร่นะครับ นี่ฮะ นะครับเราเก็บบรรยากาศนะครับข้างบน โบสถ์ วัดแจ้งสว่างบ้านตะกลางของเราเป็นโบสถ์หลังใหม่นะครับที่ยัง สร้างเรื่อยๆนะครับงบประมาณแต่ละปี ที่ญาติโยมนะครับได้ศรัทธานะครับได้ร่วมพลังกันนะครับ คนละเล็กคนละน้อยนะครับ รวบรวมกันเป็นเงิน หลายร้อยหลายล้านนะครับมาสร้าง นะครับโบสถ์หลังใหม่ให้แล้วเสร็จนะครับก็สร้างเรื่อยๆนะครับสร้าง นะฮะทุกปีนะครับอ่าหลังจากที่เรา ได้ ปัจจัยนะครับจากการจัดงาน ประเพณีไงบวชนาคช้างนะครับหรืองานกฐินงานผ้าป่านะครับก็จะมาสร้างนะครับให้หมดเลยนะครับนะนะครับก็จะ ถวาย วัดแล้วก็จะมอบให้กับช่างเลยนะครับก็จะมีช่างรับเหมา ประจำเลยนะครับรับเหมาเลยถ้า ถ้างาน นะครับบาง งานเสร็จแล้วอย่างเช่นงานบวชนาคช้างเสร็จแล้วรวบรวมปัจจัย เหลือเท่าไหร่ครับค่าใช้จ่ายเหลือเท่าไหร่นะครับก็จะ ให้กับ ช่างเลยนะครับก็จะอัปเดตเรื่อยๆทางคณะกรรมการก็จะ อัปเดตถ่ายลงคง ถ่ายลง ไลน์กลุ่มนะครับว่า นะครับอ่ะเรา มอบให้ ช่างได้ดำเนินการ เงินประมาณนี้นะครับมีได้อะไรบ้างนะครับ นะฮะก็จะแจ้งให้ กับ พี่น้องได้รับทราบรับรู้กันนะครับผมนะฮะอันนี้ก็ เงินส่วนนี้ปัจจัยส่วนนี้ก็จะได้ จะได้ฝาผนัง นะครับก็จะได้ด้านในนะครับสร้างด้านใน มีหน้าตรงหน้าต่างนะครับมีฝาผนังทาสีเรียบร้อยนะครับ งบในปีปีที่แล้วนะครับอ่ะงบในปีนี้สิงบในปีนี้ครับงบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม นะต่อไปก็เหลืองบสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดจะสร้างแต่ละปีเป็นปีครับแต่ละปีแต่ละปี จัดงานเสร็จแล้วก็ปีนี้ได้เท่าไหร่ สร้างได้อะไรบ้างนะครับอ่ะก็จะแจ้งให้กับญาติพี่น้องได้รับทราบนะครับผมนะฮะ อ่าก็สำหรับท่านใดที่อยากจะร่วมบุญ นะครับสร้างอุโบสถด้วยกันก็ ติดต่อผ่านทางช่องน้านายได้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยกันเนาะนะครับ งานประจำปีบวชนาคช้างก็ได้หรือว่ากฐินผ้าป่าก็ได้นะครับผมนะครับ ว่าสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับโบสถ์ที่หลังใหญ่ และก็สูงที่สุดในตำบลกระโพนะครับ อ่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็ นะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับให้กับน้านายด้วยนะครับขอ นะครับพระคุ้มครองนะครับ นะขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับมีเงินใช้ไม่ขาดมือนะครับ นะรวยๆก็แล้วกันเนาะนะครับอ่านะฮะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ธรรมชาติที่สวยงามของหมู่บ้านช้างของเรา นี่ครับมุมสูงครับผม
สูง